ตอนนี้มาอยู่ที่ฟีนิกซ์ค่ะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่ลาสเวกัสนะคะทุกคน เย้
Sauce in this hand.
อืม
And you put the taco sauce on it like that.
อ่าฮะ
And then you take a bite. Mmm.
How is it still the same or not?
Yeah, good.
อิ่มท้องแล้วเราก็พร้อมเดินทางได้ค่ะ Go go เราจะขับรถจากฟีนิกซ์นะคะไปที่ลาสเวกัสกันค่ะ จะใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะใหม่จะพาดูบรรยากาศตลอดทางค่ะ ไปกัน Go go
Ooh,
Yeah, that's all Colorado River water that they're stealing.
water so blue.
They're stealing it from the Colorado River. Oh, so fancy.
Mm-hmm. Welcome.
Two, three.
Wow. กำลังจะรอเช็คอินค่ะ Yeah, we make it to the room. Look at our bed tonight. <laughs> Wow. It looks so good. This is a beautiful room. Who? How to open it? Oh, cool.
Oh, maybe that's not the one.
<laughs> Wow. Look at that.
Don't fall, don't jump over.
Welcome to
Oh,
Las Vegas.
it's gonna be an awesome view right over here.
Wow.
Look, look at this one.
Yeah. Wow. Look at this bathtub, Daddy. <laughs> อ่างอาบน้ำอันใหญ่นะคะ ห้องน้ำก็ใหญ่มาก Ooh, thank you, Daddy. Thank you. Mm, thank you.
หลังจากพักขากันแป๊บนึงนะคะใหม่กับสามีก็ออกไปทำธุระกันค่ะ ไปเก็บของออกจาก storage ที่สามีเช่าเป็น สิบ ปีแล้วนะ ก็จะเก็บของกลับไปที่ Willcox อริโซนาค่ะ ใหม่พาดูบรรยากาศที่ลาสเวกัสพระอาทิตย์ตกแล้ว ว้าว สวยมากทุกคน
Wow. Wow.
Our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath.
Oh, it's a video?
That's a good one right there. Oh, I thought it was a photo.
เรากำลังจะเดินกลับโรงแรมกันแล้ว บรรยากาศตรงนี้คล้ายๆกับกรุงเทพเลยนะคะ เราเดินชมเมืองกันไปเรื่อยๆ แล้วก็เดินมุ่งหน้ากลับไปที่โรงแรมกันค่ะ ลาสเวกัสคนเยอะวุ่นวายมากเลยนะคะ ใหม่อาจจะไม่ใช่สไตล์สาวในเมืองนะทุกคน อันนี้มันคืออะไรสักอย่างเป็นหอรูปกลมๆนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแสงไปเรื่อยๆ สวยมากเลยค่ะ เราดูได้จากที่โรงแรมเรานะคะ
Mm.
Look at my husband. Wow, it's so good.
Oh, nice.
And homemade banana bread.
Made. Oh, nice.
Yeah. Oh, make me happy. Thank you.
Mm.
So style. And where we at right now?
Boulder City.
Yay! แดดส่องตาใหม่เพิ่งทานอาหารเช้าเสร็จค่ะ เราอยู่ที่เมือง Boulder City นะคะ เดินทางออกมาจากลาสเวกัสแล้วค่ะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เราจะมุ่งหน้าไปที่เมืองวิลค็อกซ์นะคะ ไปเยี่ยมคุณแม่ของสามีค่ะ ตรงนี้ชิลนิดนึงแล้วทุกคนที่ลาสเวกัสมันแบบมันวุ่นวายคนเยอะนึกถึงกรุงเทพใหม่ไม่ค่อยชอบคนเยอะเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวใหม่จะถ่ายวิดีโอวิวสวยๆตลอดทางมาฝากกันค่ะ ไปไป bye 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 bye.
This used to be underwater over here.
This white line.
<clears throat> Yeah, that white line on that one, that's where the water used to be.
Yeah, right there. Wow, this is huge lake.
The the lake got so low that they started finding bodies and people in like cans from when back in the mob days they used to throw people in the lake.
ตรงนี้เป็นเมืองที่ชื่อว่า Kingman นะคะทุกคน นี่เรายังอยู่ที่อริโซนานะคะ ตอนนี้เราขับผ่านเมืองที่ชื่อว่า Kingman
บรรยากาศสองข้างทางนะคะ รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ไม่รู้ว่ามีคนไทยอยู่ในเมืองนี้หรือเปล่านะคะ เป็นเมืองระหว่าง อ่า ฟีนิกซ์กับลาสเวกัสค่ะ
เราแวะที่ปั๊มกันนะคะ แต่ไม่ได้เติมน้ำมันนะ จะเข้าไปซื้อขนมค่ะ เราอยู่ที่เมืองวิกกี้วิกกี้วิกกี้เบิร์กอะไรสักอย่างไหมจำไม่ได้นะคะ ที่เนี่ยร้อนมากเลยนะ ที่ไทยอ่ะ น่าจะประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียสใช่ไหม ตอนเนี้ยค่ะ ที่เนี่ย สามสิบเอ็ด นะ สามสิบเอ็ด เซลเซียส ที่เวอร์จิเนียประมาณ ยี่สิบห้า กำลังสบายนะคะ ที่เนี่ยร้อน บรรยากาศค่ะแต่ว่านู่นภูเขาล้อมรอบนะคะ บรรยากาศไม่เหมือนที่บ้านเราเลยคิดว่าทุกคนอาจจะอยากอยู่นะ มันสวยค่ะ แต่มันร้อนมาก ร้อนร้อนเข้ามาให้หายร้อนนิดนึงทุกคน กินอะไรดี ดูแก้วที่นี่ไซส์ใหญ่มาก ดูหน้าใหม่ ใหญ่กว่าหน้าใหม่อีกนะว้าเดี๋ยวจะเอาน้ำน้ำมะนาวนะคะ อากาศมันร้อนมากเลยอะทุกคนมันคือรองเท้าหญ้านะคะ ดู ใส่รองเท้านี่จะได้รู้สึกเหมือนได้เดินบนหญ้านะคะ ที่เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีหญ้าใช่ไหมมันมันร้อนอ่ะ เขาก็เลยมีรองเท้าทุกคนรองเท้าที่ทำให้เท้าของคุณอ่ะ สัมผัสหญ้าดูสิว้าไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ อาริโซนาสไตล์ทุกคน ว้าว Accident what happened?
Uh, I don't know. The Amazon truck is backwards.
Which one?
Oh, he might have came through over here. Maybe he had a
How he turned this way? Oh,
his tire might have blew out.
Amazon.
His front tire maybe blew out.
อ่ารถเยอะมากเลยนะคะทุกคนนี่ ตรงนี้เหมือนเป็น new area ของทูซอนหรือเปล่า เหมือนกำลังสร้างใหม่นะคะ ว้าว Many cars, pretty busy in Tucson, huh?
Yeah, it's busy right now. Yeah. So, so see, they got all planes. You can go check them out. Fighter jets.
Wanna You like it, right? You like to see uh airplanes.
Yeah, I like it.
ร้านอาหารที่เรากำลังจะไปกันนะครับ อยู่ South East
Southeast, yeah, south, south.
South East ของของทูซันค่ะ
Watch out, watch out, your brother.
<laughs> I'm sorry.
No, it's okay.
รถรถค่อนข้างติดเลยนะทุก คน
Look at this stupid taxi cab.
เห็นไหมคะ มีต้นกระบองเพชรเยอะมากเลย สามีบอกว่ามันเป็น jumping cactus นะคะ It's gonna like stick on you and break out
Yeah, if you brush, if
to the small pieces.
if you brush up against it, it'll break off onto you like
Wow.
real easy. They break really easy, so if you brush against it, it'll just fall on your arm and stick in you. It's horrible.
Man, I don't want to walk in there.
It's scary. It's scary.
<laughs>
It's scary. I got one in me when I was a little kid. You should look up prices in this area. You could talk about it. See how much the prices are.
มีบ้านของแถวนี้นะคะ จะมีหน้าตาแบบนี้ทุกคน
Maybe after we eat, Drive through the neighborhood real quick.
อือฮึ
Go look at it. Two miles.
ถึงแล้วทุกคนฮู้ขับมาหกชั่วโมงนะคะ นี่เราจะมากินอาหารเที่ยงกันค่ะ ร้านสาไทย cuisine นะคะ เข้าไปดูข้างในกันค่ะไปไปไป Wow, this is what I want right here.
Yeah, yeah, that looks delicious.
ต้มยำ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ ไปกัน Where's the door?
Oh, smells good too. Right there.
Right there. Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สองคน It's okay.
Oh, this is
Over there. Okay, let's go. Ah, I see that you are excited with Thai food. What do you think about the menu? The, f-
Oh, it looks good, yeah.
the food look good, right?
Looks good. It's very organized.
Hmm.
Nice photos.
What do you feel like?
<sighs> I don't think they have what I feel like.
Anything? I'm gonna go with
I thought we were getting a tom yum, a big one of tom yum, and then see if they can make a kapow.
tom yum, yeah. Okay.
What do you think?
โอ้โหต้มยำกุ้งนะคะ มาแล้วนะคะทุกคน แล้วน่ากินมากหอมมากเลยค่ะ ว้าว หิวแล้ว กินได้ โอเค ข้าว ไข่เจียวมาแล้วขอบคุณค่ะ
Look up. Delicious.
มีตำไข่ Think Daddy looks so authentic, right?
It looks delicious, yeah.
Wow.
It reminds me when we were in uh, Bangkok.
ต้มยำกุ้ง and ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียว Here we go. I let you try first.
Okay, let's eat. Let's eat. Let's eat. Oh,
<laughs>
forgot to.
Scoop it, scoop it. Mmm, yum, yum, yum.
Mm. Mm, good.
Good. Thumbs up.
Good. Mm, thumbs up, yeah.
Thumbs up. อ่ะหิวมาก กินข้าวเที่ยงตอนบ่ายสามโมงค่ะ <laughs> We have lunch uh we have lunch at three o'clock. When we say หิวมาก
Mm.
หิวมาก อืม อืมสะใจมากทุกคนโอ้เผ็ดอร่อยอืมอร่อยเขาถึงบอกว่าห้ามพูดไปด้วยกินไปด้วยนะ
Mm.
โอ้อร่อยมาก
But the one that we had in Bangkok was like really good. It was uh
Very creamy.
yeah, very creamy.
อืมอร่อยไป Willcox bye bye
Bye, bye,
bye bye.
bye,
Let's go find another Thais in Willcox.
bye, เร็วเร็ว
ไปเร็วๆ
Oh.
มาถึงโรงแรมแล้ว เย้ โรงแรมเดิมนะคะ มาเมื่อไหร่ก็พักที่โรงแรมนี้ค่ะที่วิลค็อกซ์ โรงแรมสวยมากเลยนะคะ เราออกจากร้านอาหารไทยแล้วก็ขับรถตรงไปที่บ้านแม่ของสามีนะคะ ก็นั่งคุยกันอัปเดตเรื่องราวชีวิตนะคะ แล้วเราก็ขอตัวกลับมาพักผ่อนเพราะว่าขับรถกันไกลมากแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าอ่ะก็จะไปหาคุณแม่อีกค่ะ มาเยี่ยมคุณแม่แต่ละครั้งก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็จะรับคุณแม่ไปกินข้าวพาไปซื้อของ แล้วส่วนมากก็จะเป็นทำความสะอาดรอบๆบ้านกันค่ะ คลิปนี้ใหม่จะลาไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ